สวัสดีครับ มาดูผลงานเสี่ยเจมส์ครับ งาน ลอกนานะครับ ก็ นั่งกินขนมอยู่ข้างในรถนุ่นนะครับเพื่อสีเย็นดีเนาะ สายบันเทิงครับ มีอยู่สองอย่างครับในรถ มีขนมแล้วก็มีอุปกรณ์ฟังเพลง รถไฟแดงกาลาดครับ อันนี้ก็เปิดไว้นะครับเท่าที่เราจะเอาดินนะครับผม ก็จะทำเป็น คันคูไว้ให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่งั้นนี่เปิดไปแล้วนี่ เอาดินไม่หมดก็จะไม่มีคันคูนะครับ มันก็จะเป็นระบบระเบียบนะครับ เขาสีว่าให้ว่ามันยังดอกนะครับ มาเปิดไว้แล้วนี่คันแค่หน้ากูกับว่ามีมันก็เป็นทั้งสี่วะดิ กับอีกอย่างหนึ่งแมงหน้ากูเป็นรูปอย่างน้อ เปิดเป็นรูปตัว L แล้ว มันอันนี้คือเอาเป็นหน้าไปครับ ไฟแดงครับเฟืองเร็วครับ175นี่แหละก็หายกิ๊บนะครับเห็นเฉพาะตอนกินข้าว เพราะว่าแกเป็นคนหาข้าวให้เพื่อนกิน บ่แมนว่าบ่เฮ็ดเวียกเราบ่อัน เรามาถ่ากินแต่เขาน้ำเขาบ่แมนดิเพราะว่าเราเป็นผู้หาเขา ก็เลยเห็นแต่เราย่ามกินเขา เอ้า โอ้จวดแต่ว่า เป็นด้าน คาดหลวมไว้เนาะสินี่ ไปว่า รถไฟแดงกาลาดเนี่ย ว่ามันต้องใช้แรงเค้นเยอะมากเลยครับตอนออกตัวนะครับ เฟืองมันทด น้อยครับ เฟืองเร็ว นี่ก็ทำไปแล้วครับทำนาไปแล้วไถทำนาไปแล้ว นี่ก็ทำคันคูครับ น่าจะรถเขาลมสักหน่อยเนาะนี่เนาะนี่ไหม รถก็บอกของโฮมโอ้สงสารแน่ เห็นว่าเหล็กมาจากตุรกีก็ เอาเข้าฮ่มแหน่เนาะ สีโป้จากญี่ปุ่นก็เริ่มแตกเบิดแล้ว สู้บ่ไหวครับ สู้แดดประเทศไทยบ่ไหว